โดยเที่ยวบินสุดท้ายของรอบแรกนำผู้แสวงบุญถึงนครมาดีนะห์จำนวน 322 คนอย่างปลอดภัย หลังเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคที่สนามบินหาดใหญ่ในวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ เที่ยวบินสุดท้ายของรอบแรกในการขนส่งฮุจญาตผู้แสวงบุญจำนวน 322 คนได้เดินทางถึงสนามบินนครมาดีนะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างปลอดภัยเมื่อเวลาประมาณ 1:30 น.นะครับของวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ตามเวลาท้องถิ่น หลังจากเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคกับเที่ยวบิน F3 6007 ของสายการบินไฟอาเดลซึ่งออกเดินทางจากสนามบินหาดใหญ่ครับ
เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เมื่อเที่ยวบินดังกล่าวนะคะไม่สามารถออกเดินทางได้ตามแผน เนื่องจากว่าเกิดปัญหาทางเทคนิค ทางสายการบินก็เลยได้นำผู้แสวงบุญนะคะเข้าพักในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบครันค่ะ จนสามารถออกเดินทางได้ในเที่ยวบินถัดไป แม้ว่าจะมีการล่าช้าจากกำหนดเดิมที่ควรจะถึงในช่วงเช้ามืดของวันที่ 4 พฤษภาคมก็ตาม
ครับ
โดยเมื่อฮุจญาจเดินทางมาถึงสนามบินมาดินะนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ จากทีมงานสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย พร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลในทุกขั้นตอน ด้านแซะมะซือนิงค่ะ ผู้ให้บริการฮุจญาจกล่าวค่ะว่า ไม่รู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่ามองว่าเป็นเพียงบททดสอบหนึ่ง และโชคดีที่เกิดขึ้นก่อนขึ้นบิน ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างการบินก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายมากกว่านี้ค่ะ
ครับ ทางนี้ผู้ที่ประกอบพิธีฮัจญ์ไทยที่ได้เดินทางมาถึงนครมาดีนะห์นะครับตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนถึง 5 พฤษภาคม 2568 เนี่ยตอนนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 4,330 คนแล้วนะครับและกำหนดออกเดินทางจากนครมาดีนะห์ไปยังนครเมกกะระหว่างวันที่ 8 ถึง 13 พฤษภาคมนี้ครับ
รุจยะเนี่ยเราไม่รู้สึกอะไรเลยอันนี้มันเป็นเพียงแค่บททดสอบแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม อืม
เครื่องบินไปเสียบนอากาศอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่อันนี้อัลลอฮ์ให้เสียบนภาคพื้นดินภาคสนามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นอัลฮัมดุลิลละห์
บนอากาศ อืม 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 อืม
สลามอะลัยกุมครับ